จะให้ฟลุ๊คนั่งมอไซค์วินไปหรือว่านั่งรถตัวเองไปคะ เอาค่ะไม่เป็นไรฟลุ๊คจำอยู่แล้วใครทำอะไรกับฟลุ๊คฟลุ๊คจำหมด เอาเหอะเอาเหอะทำผมมาทำไม ทุกคนว่าจะให้ใครดีคะพี่ต้าอาลีฟลุ๊คตีลังกา10 ที
หนึ่ง
ได้แล้ว
เจ็ดแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีคอนเทนต์หนึ่งที่ฟลุ๊คยังไม่เคยทำช่องอื่นทำหมดแล้ว ก็คือการทำคลิปนะครับ vlog 1 วัน ตามใจ follower ตามใจคนดู ตามใจแบบคนติดตามทุกอย่างตามใจแฟนคลับต่างๆ ว่าจะให้ฟลุ๊คทำอะไรบ้างในวันนี้ ซึ่งทำยังไง คือฟลุ๊คจะลงใน story ค่ะทุกคนแล้วแบบว่าฟลุ๊คจะแต่งหน้าแบบไหนดีทำผมไหนดีใส่ชุดแบบไหนดี ไปไหนดีซื้ออะไรดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแบบว่าให้ทุกคนคอยเลือกให้นะฮะเราก็จะทำตามนั่นเอง ซึ่งวันนี้ฟลุ๊คลง story ไปแล้วเมื่อกี้ว่าจะแต่งหน้าแบบว่าใส่หวานหรือแซ่บๆตามสไตล์ดีนะคะแล้วผลการโหวตนะลงไป5 ทีแล้วตอนนี้ประมาณ400คนโหวตให้เป็นหวานอยู่แล้ว และมีประมาณ300คนโหวตเป็นแซ่บๆตามสไตล์นะฮะก็เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งว่าอันไหนจะเยอะกว่ากันนะฮะแล้วก็มาดูกันว่าวันนี้จะทำอะไรบ้างเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการไปห้างด้วยแล้วก็จะให้ทุกคนเลือกเนี่ยว่าไอการไปห้างเนี่ยจะเดินไปหรือนั่งรถไปหรืออะไรเพราะฉะนั้นตอนนี้ขออนุญาตไปลงพื้นอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะแต่งหวานหรือว่าแต่งแซ่บนะคะทุกคนไปค่ะจะบอกว่าฟลุ๊คไม่เคยทำตามคนดูมาก่อนเลยเพราะว่าคนชอบแกล้งเห็นช่องอื่นแล้วคนชอบแกล้งให้เดินหรือให้นั่งรถเดินให้นั่นให้นี่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนฟลุ๊คงงอ่ะชอบแกล้งอ่ะคนเราอ่ะได้ชอบแกล้งนะใช่ไหมได้เดี๋ยวตอนที่ถามว่าจะใส่ชุดไหนอ่ะเดี๋ยวถ่ายแม่ง500ชุดให้คนเลือกไปเลยจบสุดท้ายก็อ้าวคนเลือกไม่เท่ากันไงฟลุ๊คขอเลือกเองได้ปะ สรุปผลโหวตค่ะทุกคนตอนนี้หวานอยู่แล้ว 57% ดูท่าแล้วว่าแซ่บๆจะไม่ได้แต่งแล้ววันนี้มาหวานก็หวานหวานก็หวานหวานสู้อยู่แล้วค่ะ หวานนะหวานท่องไว้ ทุกคนครับฟลุ๊คลงไปว่าจะให้แต่งตาสีชมพูหรือสีส้มนะคะมาดูกัน Oh my god คนโหวตชมพูนะคะ 58% ฮันก็ต้องเป็นชมพูนะคะเราจะได้รู้ด้วยไงการทำไหนจะรู้ว่าอ๋อคนติดตามเราอ่ะเขาเป็นสายไหนอ๋อโอเคเดี๋ยวจะได้ไปฉีด dolly eye ละ แรงอ่ะอยากทาสีส้มอ่ะไม่ใช่หรอกทุกคนฟลุ๊คถามทุกคนหน่อยว่าทุกคนเชื่อไหมคะว่าแบบการที่แบบพูดครับมันทำให้น่ารักขึ้นอันนี้พี่นัทสอนฟลุ๊คมาอีกทีหนึ่งนะเพราะพี่นัทบอกว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราแบบว่าเรารู้สึกว่าวันนี้อยากน่ารักให้พูดคำว่าครับผมได้ฮะได้ครับอะไรเงี้ยเฮ้ยเหมือนทหารทุกคนว่ามันน่ารักจริงปะ มันแอบแบบว่าแอบดูจืดแอบดูจืดอะค่ะขอลง shimmer แบบว่าทองทองชมพูนิดนึงทุกคน ไม่ลืมที่จะลงแป้งฟลุ๊ค กะล่อนนะคะแป้งแครอนบิวตี้นิดนึง ทุกคนคะสรุปสีปากทุกคนเลือกเป็นแบบว่าหวานๆฉ่ำๆนะคะเพราะฟลุ๊คก็ลงโหวตไป2อันคือเต็มปากกับแบบหวานๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนเลือก อย่างงี้มากกว่าเต็มปากเราเลยเป็นลุคนี้ค่ะ แต่ตอนนี้ขออนุญาตไปทำผมก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนเลือกว่าผมทรงไหนนะคะทุกคนคะเสร็จแล้วนะคะนี่และนี่คือทรงผมที่ทุกคนเลือกนะคะเพราะฟลุ๊คลงไปว่าทุกคนอยากให้รวบแบบน่ารักน่ารักหรืออยากให้ปล่อยผมซึ่งทุกคนเลือกรวบนะคะแล้วผมทรงนี้นะคะไม่ได้จะมาเล่านะคะจะมาอวดมันทำให้ค่ะ แล้วส่วนชุดนะคะก็มีชุดสีน้ำเงินกับสีเหลืองทุกคนโหวตเป็นสีเหลืองนะคะนี่โอ้ยน่ารักมากเลยอะชอบนะชุดแบบฝอเวอร์ชุดมีความฝอหน้ามีความเกาแบบ ทุกคนคะตอนนี้ เราเนี่ยจะไปช้อปปิ้งไปซื้อของเข้าบ้านเฉยเดี๋ยวเราจะลงให้ทุกคนโหวตนะคะว่าฟลุ๊คจะไปบิ๊กซีหรือว่าโลตัสดีนะคะมาทุกคนฟลุ๊คจะไปซื้อของเข้าบ้านเขาวันนี้ให้ทุกคนช่วยโหวตหน่อยว่าฟลุ๊คจะไปช้อปปิ้งที่โลตัสหรือบิ๊กซีดีนะคะโลตัสโลตัส ขอเพิ่มอีกหนึ่งคำถามจะให้ฟลุ๊คนั่งมอไซค์วินไปหรือว่านั่งรถตัวเองไปคะ
หาเรื่อง
บิ๊กซีดีแต่ว่า
หาเรื่องสุด
รถตัวเองรถตัวเองไม่นั่งวินเดี๋ยวผมพัง เอาค่ะไม่เป็นไรฟลุ๊คจำอยู่แล้วใครทำอะไรกับฟลุ๊คฟลุ๊คจำหมดเป็นคนไม่แค้นนะไม่แก้แค้นไม่อะไรแต่ว่าจำทุกคนเลือกให้ฟลุ๊คไปโลตัสโอเคค่ะฟลุ๊คอยากไปโลตัสพอดีแต่ทุกคนเลือกให้ฟลุ๊คไปวินมอไซค์ไม่ให้ไปรถตัวเองไม่เป็นไรค่ะเบนซ์จอดไว้วินมอไซค์หาไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่ต้าขับพาไปให้ค่ะไปกัน2คนไม่เป็นไรเรานั่งมอไซค์ไปกันได้ไม่เป็นไรฟลุ๊คจำอยู่แล้วใครเลือกอะไรฟลุ๊คจำหมดไปเจอกันที่โลตัสนะคะทุกคนไม่เป็นไรนี่ค่ะ มีรถดีๆไม่ขับอ่ะแล้วโลตัสไกลมากตรงบ้านฟลุ๊คก็คือโลตัสสุขุมวิท50ค่ะตายหาตายโหงเอาเหอะเอาเหอะและที่บ้านเสือกมีมอไซค์อีกไงประเด็นนะคือถ้าไม่มีมอไซค์ก็จะอ้างว่าแบบว่าหาวินไม่ได้ ทำผมมาทำไม เมื่อไหร่จะถึงทุกคนเมื่อไหร่จะถึง มาแล้วจ้า เจ็บจิ๋มเจ็บอะไรหมดแล้ววะ ทุกคนคะฟลุ๊คถึงโลตัสยังปลอดภัยแล้วนะคะแต่ทีนี้ฟลุ๊คมีเรื่องเครียดหนึ่งอย่างที่ให้ทุกคนช่วยเลือกนะคะคือฟลุ๊คเนี่ยจะมาซื้อครีมที่นีเวียค่ะทุกคนแต่ฟลุ๊คเนี่ยเลือกไม่ถูกเพราะมันเยอะมากๆไม่รู้ว่าจะซื้อโลชั่นหรือกันแดดดีค่ะทุกคนคือนีเวียเขามีเยอะมากแล้ววันนี้ไม่ได้ตั้งใจใส่สีนี้มาให้เข้ากับอะไรนะ
อ่า
คือจะมาซื้อครีมจริงๆเพราะว่าที่บ้านอ่ะมันหมดไงระหว่างรอคนโหวตนะขอดูหน่อยว่านีเวียเขามีอะไรบ้างไม่ได้มารีวิวนะแต่ว่าขอดูหน่อยตอนนี้ฟลุ๊คก็เคยรีวิวไปแล้วใครจำได้บ้างตัวนี้เวอร์เลิศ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 ตัวนี้เป็นบำรุงทุกคนคะตอนนี้ใน
อ่า
IG เสียงแตกเวอร์คนนึงก็บอกให้เอากันแดดคนนึงบอกให้เอาโลชั่นแต่ทุกคนฟลุ๊คเจอนี่ค่ะใหม่ล่าสุด
ยังไง
มีทั้งบำรุงเป็นโลชั่นและมีกันแดดในตัวเราจะเลือกทำไมอ่ะให้เรายืนเลือกตัวเนี้ย4 วันแล้วอะว่าจะเอาโลชั่นหรือเอากันแดดนี่ค่ะ Extra Bright Super C Plus วิตามินเซรั่มนี่บอกเลยเป็นทั้งบำรุงเป็นทั้งกันแดดมี SPF 50 PA 3บวกวิตามินซี50 เท่าฟื้นบำรุงผิวคล้ำให้กลับมาดูใสฉ่ำเด้ง
เออ
เขามีไซส์เล็กมาด้วยค่ะเอาไป walk เอาไปต่างจังหวัดไซส์ใหญ่ที่320
เออ
ml แล้วก็ไซส์เล็กนะคะมาในขนาด70 ml เอาไปใช้ได้ทุกที่ทุกอย่างที่จะใช้อ่ะอันนี้ก็ไปบ้านขวดใหญ่
อืม
หลอดเล็กก็เอาไป walk
พกติดตัว
อ่
โอเค
เออ
า
ไปจ่ายตังค่ะ
เริ่ม
ทุกคนคะทุกคนเห็นตรงนู้นไหมคะที่ว่างๆตรงนั้นนะคะทุกคนช่วยโหวตหน่อยค่ะว่าจะให้พี่ต้าหรืออาลีฟนะคะไปยืนเต้นตรงนั้น1 นาทีค่ะ
<laughs> กูชอบมาก ทำอะไรไม่ถามเนี่ยชอบมาก
มาดูกันว่าแฟนคลับเนี่ยรักใคร
ต้อง
ทุกคนคะตอนนี้ พี่อาลีฟ 49% พี่ต้า 50% ผ่านไป1 นาทีแล้วค่ะรอดูว่าใครจะได้ไปเต้นตรงนั้นนะคะอุ้ยอาลีรอบนึงว้าย อาลี
ไม่
ทุกคนคะตอนนี้5 นาทีแล้วมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่แฟนคลับรักนะคะอาลีฟ328พี่ต้า333พี่ต้า333
เย้ ตาตาไม่เขาดูตรงนี้คนโหวต
คนที่จะได้ไปเต้นตรงนั้นคือคุณต้าวิทยวัฒน์ค่ะ
เอาแกพี่ไม่เต้นจริงๆพี่กลัวดำพี่แบบอายคนด้วยแล้วผิวเผลอแล้วดูแดดพี่แดดอ่ะ
เต้นได้เต้นได้เพราะเรามีนี่ค่ะ Extra Bright Super C Plus วิตามินเซรั่มค่ะเป็นทั้งบำรุงและเป็นทั้งกันแดดทาได้เลย
มันเหนียว
ไม่เหนียวตัวนี้ไม่เหนียวซึมไวแล้วก็ไม่เหนอะหนะไม่เป็นปัญหาระหว่างวันบอกเลยไม่ต้องกลัวมันจะเหนียวเหนอะหนะจะมันจะอะไรมันซึมไวมากค่ะเริ่มเลยนี่นะคะ นี่ดู
อุ้ย
นี่แล้วมันก็ซึมไปเลยเห็นไหมว่ามันไม่เหนียวหนะไม่เป็นแบบเป็นปื้นๆเป็นคราบๆเลยนี่แล้วเป็นทั้งบำรุงแล้วก็กันแดดในตัวด้วยค่ะทุกคนนี่
ซึมไวมาก ไม่เป็น วิกลิ่นดีด้วย
แต่จะบอกว่าตัวนี้เหมาะมากๆกับคนที่แบบมีกิจกรรมกลางแดดบ่อยๆต้องนั่งวินไปทำงานทุกวันต้อง
ขับมอเตอร์ไซ
ขับมอเตอร์ไซค์
ค์ เล่นกีฬา
หรือใครก็ตามที่แบบต้องเจอแดดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะเริ่มยัง
หนึ่งสองสาม
เต้นไป1 นาทีจับเวลาอยู่ ขอแรงกว่านี้ขอแรงกว่านี้
เต้นแรงๆค่ะแต่ได้แป๊บเดียวขอแรงๆเลยช็อตเดียวน้ำหนึ่งตึงไปปั๊บ
ขอแบบตอนอยู่ท็อปวัน
ปั๊บ ปั๊บ top one เฮ้ยเฟสไป เต้นไปเร็วต้าเลิศเลิศ
ฟุกจะไปที่ไหนต่อดีมี2ที่ให้เลือกค่ะสวนลุมพินีกับสวนเบญจกิตินะคะทุกคนช่วยเลือกหน่อยนะคะฟลุ๊คจะไปที่ไหนดีสรุปตอนนี้คนเลือกเยอะสุดคือสวนลุมพินีนำสวนเบญจกิติเท่ากับเราต้องไปสวนลุมเราก็ดีนะแฟนคลับรักเป็นที่รักของแฟนคลับก็เลยให้เลือกว่าจะนั่งวินหรือว่านั่งแกร็บแฟนคลับก็เอ็นดูว่านั่งวินมาแล้วก็เลยให้นั่งวินต่อไปอีกค่ะทุกคน
อืม ใช่ อีกแล้วก็คือว่า ต่อ <laughs>
นั่งวินไปสวนลุมค่ะขอบคุณนะคะทุกคนรักเวอร์เลยอ่ะ
เริ่ม เริ่ม
ให้มันจำว่าเคยช้ำใจเท่าไร
ทุกคนครับแต่เราอยู่สวนลุมแล้วแต่เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดีมาทำอะไรสวนลุมนะมาขออะไรดีคนก็ไม่ค่อยเยอะไม่ต้องอายใครหรอก
แต่มันต้องพวกฉันนะ
จะพูดฉันคือ
<laughs>
ทุกคนครับตอนนี้ฟลุ๊คอยู่สวนลุมแล้วค่ะแต่ว่ามาทำอะไรอ่ะแต่ฟลุ๊คก็เห็นว่ามีแบบตรงเนี้ยโล่งๆแบบว่าจากถนนมาทุกคนว่าจะให้ใครดีคะพี่ต้าอาลีฟลุ๊คตีลังกา10 ทีมาดูกันว่าเขาจะเลือกใครทุกคนช่วยโหวตหน่อยว่าฟลุ๊คพี่ต้าอาลีควรจะวิ่งรอบสวนลุมกี่รอบ1 รอบกับ3 รอบ ก่อนกลับทุกคนคะตอนนี้ครบ5 นาทีแล้วนะคะคนที่จะต้องตีลังกานะคะขอยังไม่บอกชื่อแต่บอกก่อนว่าคนโหวตเท่าไหร่รู้ไหม
อืม
500 คน
อ่า
อีก2 คนนะคะ34 โหวตกับ47 โหวต
อ่า
มีคนเดียวที่500 โหวต ให้ทาย
<laughs> ฟลุ๊คกะล่อนหนูอยู่แล้ว
ฟลุ๊คกะล่อนนะคะ500 โหวต 86% งงอ่ะ ให้เขาตีลังกาเริ่มไปตีลังกาค่ะ10 รอบ
หนึ่ง สี่แล้ว เจ็ดแล้ว แปดแล้วเร็ว เก้าแล้วเร็ว สิบ
ไม่เป็นไรกลับเองไม่ต้องขอใครโหวตกลับเอง ไม่ไหวแล้ววินอะ
ทุกคนคะสรุปก็คือไปทำคอนเทนต์ที่สวนลุมอะไรมาต่างๆแต่ตอนกลับเองนะคะไม่ได้ให้ทุกคนเลือกเพราะว่าเดี๋ยวโดนแกล้งอีกแต่จอดรถไว้โลตัสค่ะต้องขับมอเตอร์ไซค์กลับกันเองค่ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะทุกคนขออนุญาตนั่งมอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วกันนะคะเพราะทุกคนแกล้งไง
A few moments later.
ทุกคนคะถึงบ้านแล้วนะคะนี่ค่ะนั่งมอไซค์กลับมากันเองค่ะไม่ต้องถามถึงสภาพนะคะทุกคนตอนนี้ถึงบ้านแล้วแต่คอนเทนต์เรายังไม่จบนะคะเดี๋ยวเราไปเข้าบ้านกันค่ะทุกคน
โอ้ย
ทุกคนคะนี่ก็ถึงบ้านแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะวันนี้สนุกมากๆเลยนะคะแล้วก็นี่ค่ะจะมาทาครีมให้ดูนะคะนี่เป็นทั้งโลชั่นแล้วก็เป็นทั้งกันแดดนะคะตัวใหม่ล่าสุดจากนีเวียนะคะ Extra Bright Super C Plus นะคะวิตามินเซรั่มค่ะเป็นวิตามินเซรั่มบวกกันแดดนะก็คือใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะคะคือเย็นก็แบบว่าเป็นทั้งบำรุงด้วยกันแดดด้วยกลางวันก็คือเหมาะมากๆเพราะยิ่งเราเจอแดดซึ่งตัวเนี้ยเหมาะมากๆนะคะทุกคนแล้วก็ที่ฟลุ๊คชอบเลยคือซึมง่ายนะคะนี่เดี๋ยวทาให้ดูนะคะนี่ นี่นะคะเราก็ถูได้เลยนี่นะคะเนื้อจะมีความแบบหอมๆแล้วก็ ดูดิเห็นป้ามันจะแบบไม่เป็นแบบปื้นๆแบบคราบๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนดูดิเนี่ยนี่แล้วมันก็ไม่เหนอะหนะด้วยนะคะเพราะว่ามันซึมง่ายเพราะมันเป็นแบบเนื้อแบบเซรั่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนที่ฟลุ๊คไปซื้อคือโลตัสนะคะทุกคนนี่ ราคาแค่179 บาทนะคะคุ้มมากๆไปทั้งแบบว่าบำรุงด้วยแล้วก็กันแดดด้วยนะคะใช้ได้แบบทุกวันเลยไม่ต้องกลัวว่าจะเหนียวเหนอะหนะนะคะเพราะว่าสบายจริงๆค่ะทุกคนยืนยันว่าแบบซึมง่ายมากแบบงงนะคะโอเคค่ะทุกคนใครอยากได้ก็ไปหาซื้อหาลองดูนะคะนี่ Extra Bright Super C Plus วิตามินเซรั่มนะคะทุกคนของนีเวียนะคะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะมันมี3ไซส์นะถ้าฟลุ๊คจำไม่ผิดฟลุ๊คซื้อมาไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กสุดนะคะก็ไปหาซื้อดูได้นะคะทุกคนอยากให้ได้ลองจริงดีมากจริงๆนะแล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกคนมากสนุกมากจริงก็คือเป็นการโดนแกล้งแหละเอาง่ายๆไม่ใช่ตามใจคนดูนะความสะใจคน follow ดีกว่าตามสะใจ follower นะครับไม่ใช่ตามใจก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องนี้กด subscribe ช่องนี้มากถึงว่าจะเดินกริ่งกริ่งมันใจนะฟูนะคะถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็เม้นบอกได้หรือใครอยากให้ทำอะไรอีกก็เม้นบอกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พวกขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย